โครงการ Rama Idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม กลับมาพบกับ Rama Idol ซึ่งเดินทางมาถึงโรงเรียนที่ 12 กันแล้วค่ะ เริ่มต้นกันที่โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงกันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะมีคุณหมอประกรณ์ให้เกียรติมาพบปะพูดคุยกับน้องๆทั้ง2โรงเรียนด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยพี่เก่งไกรวิทย์วิทยากรของเราพูดคุยทักทายกับน้องๆ พร้อมทั้งโชว์การแหล่ให้น้องๆได้ฟังแหมทั้งสนุกสนานทั้งได้รับความรู้กันไปอย่างมากเลยนะคะ
วันนี้นะครับโครงการ Rama Idol เดินทางมาที่โรงเรียน สถาบันการแพทย์ ใส่ใจได้ยินจึงได้ประสานคณะแพทยศาสตร์กับโรงพยาบาลที่รามาธิบดีนั้นและช่วยกันจัดไปเจ็บป่วยขึ้นมารักษาได้ง่ายมาอยู่ใกล้ๆและไม่ต้องไปสาะแสวงรักษาพยาบาลนะอย่างดีชี้แจง
ถึงเวลาที่น้องๆต้องจับกลุ่มเพื่อเขียนโครงการกันแล้วค่ะ เรียกได้ว่าน้องๆโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงน่าอิจฉามากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีคุณหมอประกรณ์มาดูแล และแนะแนวทางการเขียนโครงการอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าโครงการของน้องๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ก็กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็โครงการกังหันผันขยะค่ะ ก็บริเวณชุมชนประตูน้ำค่ะ ก็ที่ทำก็เพราะว่าแถวนั้นนะคะ ก็มีแบบขยะเยอะน้ำก็เสียขวดที่เหลือมาต่อเป็นกังหัน มีกังหันแล้วก็เก็บขยะในบริเวณแบบ ก็จะมีที่ตรงนี้ให้เก็บขยะ พอขยะเต็มปุ๊บแล้วก็จะเก็บออกมาทิ้งอีกทีหนึ่งก็จะได้สองต่อก็คือ ขยะก็จะไม่มีน้ำก็จะไม่เสียค่ะ
กายาจายาค่ะ เพราะว่าวัยชรานะคะเป็นวัยที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยอะค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะนึกถึงแต่ความรู้เก่าๆอะค่ะ ซึ่งความรู้ใหม่ๆเนี่ยก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน
ชอบคำพูดนี้มาก
ได้ฟังโครงการบางส่วนของน้องๆ โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงกันไปแล้วนะคะ โดยทีมที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการโรงพยาบาลรามาทั้ง 53 ทีม จะได้เข้ามาทัศนศึกษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี และ 9 ทีมสุดท้ายนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือก จะได้รับเงินสนับสนุนทีมละ 5,000 บาทเพื่อดำเนินโครงการค่ะ และโรงเรียนต่อไปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการค่ะ น้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายกว่า 200 คนลงทะเบียนเตรียมพร้อมเข้าโครงการ Rama Idol กันแล้วค่ะ เมื่อรับของรางวัลกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเข้าสู่ขั้นตอนการเขียนโครงการ Rama Idol กันแล้วค่ะ โดยโครงการที่น้องๆเขียนนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ด้านด้วยกันได้แก่ ด้านสุขภาพและอนามัย ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านยาเสพติด ซึ่งจะต้องเป็นโครงการที่สามารถทำได้จริง ใครที่คิดว่าถนัดด้านไหนนะคะ ก็หยิบปากกาและลงมือเขียนโครงการกันได้เลยค่ะ
ชื่อโครงการอะไรครับ
ต่อต้านการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
ดีครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับเป็นการบอกให้ชุมชนนะครับเขารณรงค์ในการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแล้วจะมีปัญหาตามมาคือหนึ่ง
มีปัญหาภายในครอบครัวค่ะ
มีปัญหาภายในครอบครัวสอง
ติดเชื้อ HIV ค่ะ
มีโอกาสติดเชื้อ HIV 3
แล้วก็จบอนาคตค่ะ
จบอนาคตเมื่อกี้เห็นบอกมีการตั้งครรภ์ด้วย
ใช่ค่ะ
คือมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสครับเมื่อขาดการป้องกันก็อาจจะตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์ในวัยที่ไม่พร้อมแน่นอนมีปัญหาแน่ครับปรบมือกับโครงการนี้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่า
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะครับกับโรงเรียนปทุมคงคาและโรงเรียนบางพลีราชบำรุงนะครับ วันนี้สนุกสนานมากๆเลย กับโครงการ Rama Idol นะครับ เรียกว่าเป็นโครงการคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมนะครับ น้องๆแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่อยากจะทำโครงการนะครับ เพื่อพัฒนาชุมชนของตัวเอง และแก้ปัญหาในชุมชนนั่นเองนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าน้องๆที่เข้าร่วมโครงการทุกคน ไม่ว่าน้องจะได้รางวัลหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่น้องจะได้ไปแน่ๆก็คือการได้มีประสบการณ์ชีวิตนะครับในการที่จะทำความดีนะครับเพื่อสังคมของตัวเอง เพื่อชุมชนของตัวเองนะครับและทำให้น้องนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมครับ วันนี้สุดยอดมากๆครับกับทั้งสองโรงเรียนเลยครับ
สำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์และน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับโครงการ Rama Idol กันในวันนี้ค่ะ และเตรียมไปรอลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าโครงการของทีมไหนจะผ่านเข้ารอบ 53 ทีมกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหว พร้อมเข้าชมกิจกรรมของเราได้ที่ Facebook Fanpage Rama Idol และในรายการ Rama Teen Share ที่จะมาอัปเดตการรถโชว์ในแต่ละโรงเรียน พร้อมเก็บภาพความสนุกสนานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทาง Rama Channel True Vision 50 และ 73 ค่ะ